ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวน ปูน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 เล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
สวัสดีครับท่านผู้ชม กระต่ายว่องไว กระต่ายที่น่ารักที่สุด จะพาทุกท่านไปเที่ยวดินแดนสีม่วง เราจะเข้าไปในดินแดนสีม่วงได้ เราต้องท่องคาถา ปิงปีดิง ปิงปีดิง ปิงปีดิงปิง ปิงปีดิง ปิงปีดิง ปิงปีดิงปุ้ง ปิงปีดิง ปิงปีดิง ปิงปีดิงปัง ปิงปีดิปัง ปิงปีดิปุ้ง ปิงปีดิปิง ม่วง อาฮ่า ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนสีม่วง มีใครนะอยู่ดินแดนสีม่วง เด็กๆเห็นไหมใครที่ตัวม่วงม่วง ปิงปีดิงปัง ปิงปีดิปุ้ง ปิงปีดิปิง ดอกไม้ทะเล มีใครนะอยู่ดินแดนสีม่วง เด็กๆเห็นไหมใครที่ตัวม่วงม่วง ปิงปีดิงปัง ปิงปีดิปุ้ง ปิงปีดิปิง มึก มีใครนะอยู่ดินแดนสีม่วง เด็กๆเห็นไหมใครที่ตัวม่วงม่วง ปิงปีดิงปัง ปิงปีดิปุ้ง ปิงปีดิปิง ปลากัด สีม่วงสดใส มองแล้วชื่นใจ เด็กๆเห็นไหม สีม่วงรอบตัว สีม่วง
紫色，
紫
보라색
purple
สีม่วง
紫色，
보라색
purple
สีม่วง
紫色，
보라색
purple
สีม่วง 1 2 3สีม่วง
一、二、三，紫色。
1、2、3紫。
하나, 둘, 셋, 보라색.
1, 2, 3, purple.
1、2、3สีม่วง
一、二、三，紫色。
1、2、3紫。
하나, 둘, 셋, 보라색.
1, 2, 3, purple.
1、2、3สีม่วง
一、二、三，紫色。
1、2、3紫。
하나, 둘, 셋, 보라색.
1, 2, 3, purple.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่เกม สีนี้มีอะไรนะ ผมพี่มีเป็นผู้ดำเนินเกม และผู้เล่นของเราในวันนี้คือ คุณอันนา สวัสดีครับคุณอันนา
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณอันนาพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เยี่ยมมากเลย และสีของเราในวันนี้คือ ปิงปะดิปัง ปิงปะดิปุง ปิงปะดิปิง สีม่วง
สีม่ว ง
เอาละครับ ขั้นแรกเชิญคุณอันนาหมุนวงล้อเลือกเพื่อนร่วมเกมได้เลยครับ โอเค และเพื่อนที่จะมาร่วมเล่นเกมกับคุณอันนาในวันนี้คือ คุณแหลมคม
ยูฮูแหลมคมมาแล้วครับ
สวัสดีครับคุณแหลมคม
สวัสดีครับพี่มี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอันนาสุดสวย
ขอต้อนรับคุณแหลมคมเข้าสู่เกมของเราด้วยนะครับ คุณแหลมคมพร้อมไหมครับ
พร้อมมากเลยครับพี่มี สีม่วงเป็นสีที่แหลมคมชอบมากที่สุดเลยครับ เห็นขนสวยๆของแหลมคมไหมครับ มีสีม่วงเต็มไปหมดเลย
โอ้นี่คุณแหลมคมชอบสีม่วงเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับพี่มี
แล้วคุณอันนาล่ะครับ ชอบสีอะไร
ม่วง
โอ้โห งานเข้าแล้วล่ะครับ วันนี้สองผู้เล่นของเราชอบสีม่วงทั้งคู่ เดี๋ยวได้มาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นแฟนพันธุ์แท้สีม่วงมากกว่ากัน ขอเชิญคุณอันนาหมุนวงล้อเลยครับ
จะได้หมวดอะไรนะที่เราจะได้เล่นแข่งกัน
เอาล่ะและหมวดที่ได้ในวันนี้คือหมวดพืชผักผลไม้ไปเริ่มเกมกันเล
เย่เย
ย
่
เราจะเริ่มจากให้คุณแหลมคมนะครับ
ครับ
ใช่ครับคุณแหลมคมจะต้องพูดชื่อพืชซึ่งจะเป็นผักผลไม้ต้นไม้หรือดอกไม้ก็ได้สลับกับคุณอันนา
ได้ครับ
ซึ่งคำที่อยู่ในหมวดนี้ที่เราจะต้องพูดวันนี้เนี่ยจะต้องมีสีอะไรนะ
สีม่วง
ม่ว
สีม่วงนะครับและถ้าเกิดว่าใครคิดไม่ออกพูดไม่ได้จริงๆจะมีสิทธิ์ในการขอใช้ตัวช่วย1ครั้งวิธีการขอใช้ตัวช่วยก็คือพูดคำว่า
ง
ช่วยด้ว
ช่วยด้วย
แค่พูดว่าช่วยด้วยคำใบ้ก็จะมานะครับโอเคเตรียมตัว3
ย
2 1คุณแหลมคมเริ่ม
ราสเบอร์รี่ครับ
ราสเบอร์รี่โอ้โหน่ากินมากๆถูกต้องครับมีสีม่วง
Yes
องุ่น
คุณอันนาตอบว่าองุ่นถูกต้องครับต่อไปเลยคุณแหลมคม
ดอกต้อยติ่งครับพี่มี
ดอกต้อยติ่งมีสีม่วงด้วยเหรอครับ
ใช่ครับพี่มีแหลมคมเคยเห็นครับ
ถ้ามั่นใจขนาดนี้ก็ถูกต้อง คุณอันนาครับ
มะเขือม่วง
มะเขือม่วงถูกต้อง
องุ่นไปแล้วดอกต้อยติ่งไปแล้ว เราเอากะหล่ำปีสีม่วงแล้วกันครับพี่มี
กะหล่ำม่วงมีสีม่วงถูกต้องครับคุณอนนาว่าไงครับ
Yes
ดอกผีเสื้อราตรี
ถ้าดอกผีเสื้อราตรีก็มีสีม่วงถูกต้อง คุณแหลมคมว่าไงครับ
โอ้ยแย่แล้วแหลมคมสมองตันชักคิดไม่ออกแล้วครับเนี่ยพืชผักผลไม้อะไรดีดอกอะไรดีที่มีสีม่วงอะไรดีนะ
ต้องขอนับแล้วนะครับถ้าอย่างนั้น 5 4 3 2
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
คุณแหลมคมขอใช้ตัวช่วย
ฉันเป็นดอกไม้ ปลูกไว้ในน้ำ พอโตเต็มที่จะบานสวยงาม ฉันคือดอกอะไร
อ๋อดอกบัวครับดอกบัว
บัวมีสีม่วงอยู่ครับโอเคถ้าอย่างนั้นถูกต้องครับ มาที่คุณอนาบ้าง คำเริ่มหมดไปเยอะแล้วนะครับ
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพดสีม่วง เป็นข้าวโพดสายพันธุ์หนึ่งที่มีเมล็ดสีม่วงเข้ม ซึ่งเกิดจากสารแอนโทไซยานิน ช่วยลดการอักเสบ และมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ลดการเสื่อมของเซลล์ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ส่งเสริมการทำงานระบบย่อยอาหาร เนื้อสัมผัสมีทั้งแบบเหนียวนุ่ม และแบบเมล็ดแข็งสำหรับบดเป็นแป้ง อีกทั้งรสชาติอร่อย และมีประโยชน์ทางสุขภาพที่โดดเด่นกว่าข้าวโพดทั่วไป
ข้าวโพดสีม่วงมีครับถูกต้องคุณแหลมคมครับว่าไงครับ
กล้วยไม้ครับกล้วยไม้
ถูกต้องกลับมาที่คุณอนนาครับ 5 4 3
ช่วยด้วย
โอเคคุณอันนาขอใช้ตัวช่วย
ฉันเป็นดอกไม้ สีของฉันใช้ทำเครื่องดื่ม อาหารและขนม ฉันคือดอกอะไร
ดอกอัญชัน
ดอกอัญชันมีสีน้ำเงินเข้มสีม่วงนะครับโอเคถูกต้อง กลับมาที่คุณแหลมคมอีกครั้งครับ
เออ ผมโปรดปรานสีม่วง แต่พืชที่มันเป็นสีม่วงเนี่ยมันยากเหลือเกินครับ ถ้าจะนับผมของผมเป็นพืชได้ไหมครับพี่หมี
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
โอ
ต้องนับถอยห้ลังแล้วนะครับ 5 4
ยอะไรดีนะสีม่วง คิดหน่อยแหลมคมคิดให้ไวหน่อย
3
โอ้ยราสเบอร์รี่ไปแล้ว ต้อยติ่งไปแล้ว
2 1หมดเวลา
กะหล่ำปีม่วงก็ไปแล้ว โอ้ย เอา
โอ้โหไม่เป็นไรนะครับคุณแหลมคม
โอ้ยอดเลย ไม่เป็นไรครับพี่มิ แหลมคมก็ถือว่าการต่อสู้ครั้งนี้ได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วครับ
ใช่ครับแล้วก็ทั้งคู่ก็สามารถต่อคำกันได้แบบว่าสูสีมากๆเลยนะครับคุณอนาคิดอย่างนั้นเหมือนกันไหม คุณแหลมคมก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะโอเคเพราะฉะนั้นผู้ชนะในวันนี้นะครับคือคุณอันนา
เย
ขอแสดงค้วามยินดีด้วยนะครับนี่แหละครับคือความสนุกสนานของเกมสีนี้มีอะไรนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองเอาไปเล่นกันดูสามารถกำหนดหมวดกันเองกำหนดสีกันเองแล้วก็ลองเล่นดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ปิงปาดิปัง
ดีใจด้วยนะครับคุณอันนา ใช่ครับ ปิงปะดิ
ปิงปาดิปุงปิงปาดิปิง
ปิง ปิง
เอ๊ะ นี่มันอะไรนะยินดี สีม่วงม่วงบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว
มันม่วง
มันม่วง ยินดีเอามาจากไหนเหรอ
ฮูฮูฮู
อ๋อ ขุดมันม่วงมาเหรอ
ไส้ไส้
ขุดได้กี่หัว
1 2 3 4 5 6
ว้าว ขุดเก่งจัง
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอม และ ปิงไปดิปัง ปิงไปดิปุ้ง ปิงไปดิปิง สีม่วง พี่เอมขอถามเด็กๆหน่อยค่ะว่า เวลาเด็กๆเห็นสีม่วง เด็กๆนึกถึงอะไร พี่เอมจะนึกถึงหินที่มีชื่อว่าอเมทิสค่ะ เป็นหินสีม่วงที่พี่เอมชอบมากเลย นึกถึงดอกลาเวนเดอร์ที่มีกลิ่นหอมๆ นึกถึงมันม่วงแสนอร่อย สีม่วงมีเยอะแยะไปหมดเลย เวลาพี่เอมเห็นสีม่วงพี่เอมจะรู้สึกร่มเย็นสบายเพราะว่าสีม่วงเป็นสีเข้มที่ไม่น่ากลัวมองเห็นแล้วก็สบายออกจะหวานด้วยซ้ำมาค่ะเด็กๆมาเล่นกับสีม่วงกัน ถ้าเห็นอเมทิสเราจะนั่งสมาธิ ถ้าเห็นลาเวนเดอร์เราจะวิ่งไปมา ถ้าเห็นมันม่วงเราจะขุดขุดขุด อเมทิส ลาเวนเดอร์ มันม่วง อเมทิส ลาเวนเดอร์ มันม่วง อเมทิส ลาเวนเดอร์ มันม่วง สนุกไหมคะเด็กๆ พี่เอมสนุกมากๆเลยค่ะ สีม่วงบนโลกใบนี้มีเยอะแยะมากมายไม่แพ้สีอื่นเลยนะคะ เด็กๆลองมองดูรอบตัว มีสีม่วงที่ไหนบอกพี่เอมด้วย
ได้เวลาของเม่นแหลมคมกับคุณไฟฉาย คุณไฟฉายจะส่องแสงให้เห็นสี ไม่มีแสงก็ไม่มีสี บื้อ มืดตื้อตื้อคุณไฟฉายต้องช่วยแหลมคมแล้วนะ มาดูดูดูว่านี่คือใคร คืออะไร คือที่ไหน ดูดูดู ใครนะ ดูดูดู อะไรนะดูดูดู ที่ไหนนะ ดูดูดู ดูไม่ออกอ่ะคุณไฟฉาย ขอเพิ่มความแรงให้สว่างล้าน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 เปอร์เซ็นต์เลย ลาเวนเดอร์ เราเห็นสีลาเวนเดอร์ก็เพราะว่าเรามีแสงไม่มีแสงก็ไม่มีสี ขอบคุณคุณไฟฉายและขอบคุณคุณพระอาทิตย์ที่ส่องแสงให้โลกใบนี้
ยินดีจ้า
C O L O R C O L O R C O L O R color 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 C O L O R C O L O R C O L O R color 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 I like pink ฉันชอบสีชมพู I like blue ฉันชอบสีฟ้า I like purple ฉันชอบสีม่วง I like yellow ฉันชอบสีเหลือง I like black ฉันชอบสีดำ C O L O R C O L O R C O L O R color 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 C O L O R C O L O R C O L O R color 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 I like white ฉันชอบสีขาว I like brown ฉันชอบสีน้ำตาล I like green ฉันชอบสีเขียว I like orange ฉันชอบสีส้ม I like red ฉันชอบสีแดง Pink ชมพู blue ฟ้า purple ม่วง yellow เหลือง black ดำ white ขาว brown น้ำตาล green เขียว Orange ส้ม Red แดง C O L O R C O L O R C O L O R color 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 C O L O R C O L O R C O L O R color color color.